อุปมาเปรียบเหมือนกับต้นไม้ ต้องมีเครื่องเปรียบเครื่องเทียบ ต้องรับให้เทียบ กับการปฏิบัติของเรา ถ้าไม่งั้นนั้นจับไม่ถูก กิเลสของคน ที่แต่ละคนละคนนั้น ที่จะต้องชำระสะสางกันมีหลายอย่างหลายเรื่อง ต้นไม้เหมือนกับต้นไม้คนเรา เอาละต้นเข่าเถอะเปรียบต้นเข่า ต้นเข่านะมีเม็ดเดียว มาปลูกลงไป ในโคลนในดินแล้ว ถ้าหากดินนั้นงาม มันก็แพร่หลายออกไป หลายต้นในหลายต้น แล้วก็มีหลายรวง มันแพร่ไปเป็นหลายรวง เมล็ดข้าวเม็ดเดียวน่ะแต่แพร่ไปหลายรวง เม็ดมาจากไหนก็ไม่ทราบ แต่ก่อนนั้นไม่มี ใบก็ไม่มี เพราะว่าถูกน้ำถูกโคลนเขา แตกออกมาเป็นหน่อแหนงออกมา แล้วก็ เป็นต้นเป็นลำขึ้นไป ยังมีน้ำซ้ำ เมื่อดินดียังแตกขยายไปหลายต้น แล้วก็เป็นต้นเป็นรวงขึ้นมา รวงไม่ออกไม่ทราบออกมาจากไหน จนกระทั่งเป็น รวงแก่ขึ้นมา ถ้าไปรวมเนาะ เม็ดนั้นอีก บรรดาต้นทั้งหลาย รากทั้งหลาย ใบทั้งหลายไปรวมหมดในเม็ดอันเดียวนั่นแหละ เก็บไว้ มันเก็บเอง แล้วก็ เมื่อเขาจะไปปลูก เขาต้องเอาเม็ดข้าวนั่นแหละ แต่ละเม็ดน่ะ ไปหว่านลง น้ำลงโคลนแล้วก็ เป็นรากเป็นต้นออกมาอีก แพร่ขยายออกไป จะเป็นรวง จนกระทั่งเป็นเม็ดแก่แล้วก็เก็บไว้ให้หมด แต่กิเลสของเราไม่เหมือนนั้น คนเรานั้น เมื่อยังเด็กยังเล็กอยู่เมื่อเกิดมาใหม่ๆก็ไม่มีอารมณ์อะไรหรอกมากมาย ท่านแก่มาแล้วเติบโตขึ้นมา รู้จักเพราะว่าเลี้ยงสา จนกระทั่งมีครอบครัว เรื่องกิเลสค่อยขยายออกขยายออก แต่ก่อนไม่อยากได้ ท่าน เติบโตมาก็อยากได้ อยากดี อยากเด่น นานนะเข้าก็ อยากได้มากมายขึ้นอีก ไม่ใช่ได้เพื่อตน เพื่อปากเพื่อท้องของเราอย่างเดียว เพื่อครอบครัวไปอีกกว้างขวางออกไป เพื่อลูกเพื่อหลาน นอกจากนั้นอีก การอยากได้นะไม่ใช่เพื่อลูกเพื่อหลานเท่านั้น <coughs> แต่อยากได้มากมาย ไม่ทราบเพื่ออะไร แล้วก็ไม่อิ่มไม่พอ ความอิ่มไม่พอ ขยายไปกว้างขวาง ให้พอที่สุดจนแก่จนเฒ่า จนตาย แต่ความอิ่มความพอไม่มี ท่านเทศนาว่า ความอยากความไม่อิ่มไม่พอของคนมันเหลือล้นโลก ไม่ใช่เพียงโลกนี้นะมันเหลือล้นไปอีก มันมากนี่ก็มาก ไม่เหมือนกับต้นข้าว ต้นข้าวนั้นแก่มาแล้วรวมไป รวมเก็บไว้ ในเม็ดข้าวเม็ดเดียวน่ะ ต้น รากต้น ละรวงเอาไปรวมมัดเม็ดเดียวเท่านั้นน่ะ ชาวนาก็ต้อง เมื่อแก่มาแล้วเอามารวมกัน ใครไปยงไว้สั่ง ก็สบายใจไป การที่ขยายการที่รวมไม่ได้นั้น คนเรามันรวมกิเลสมันรวมไม่ได้ ไม่เหมือนต้นข้าว ต้นข้าวเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด เราปฏิบัติธรรม ให้เป็นอย่างต้นข้าวนั่นแหละ เรากำหนดพิจารณา ที่มัน ขยายกว้างขวางออกไป ด้วยกิเลสอารมณ์ทั้งปวง มันส่งไปทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย แต่ละอย่างละอย่างนี้มากมายเหลือที่จะคณนานับ กิเลสมัน มากเหลือเกิน มันตาเห็นอยากได้ ชอบอกชอบใจยินดีพอใจ ไปปรุงไปแต่ง ไปปรุงไปแต่งไปยืดยาวไปอีก ตาเห็นอะไรเนี่ย ถ้าหากว่าจะขยายเป็นต้นเข่า มันปลูกตั้ง9 ปี 10 ปีมัน ตั้ง100 ปีก็ปลูกอย่างนั้นแหละปลูก มันก็ขยายกว้างออกไปนั่นสิ เม็ดข้าวเม็ดเดียวเมล็ดข้าวเม็ดเดียวนั่นน่ะ ขยายออกกว้างขวาง ถ้ากิเลสเราเปรียบอย่างนั้นนะ ถ้าจะเปรียบอย่างกิเลส ไม่ใช่ คำที่ว่า เม็ดเดียวมันขยายออกไปนะไม่ใช่ของอันเดียวนะ ความรักความชอบ ความยินดียินร้ายความโกรธความหลงมีครบหมด แต่ละอย่าง แต่ละอย่างรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมีครบหมดบริบูรณ์ มีในนั้นหมด ความรัก ความโกรธเกิดจากความรักภัยทั้งหลายเกิดจากความรัก ความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก มากมาย ความหวงแหน ความยึดความถือ ปรุงแต่งสารพัดทุกอย่าง เกิดจากความยึดความถือ มากมาย นี่รูปอย่างเดียว เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ทั้งหกอย่างโอ้โหมากมายเหลือเกิน ของทั้งหลายแล้วนั่นแหละ ที่มันกว้างขวางนะ ถ้าเป็นธรรม พิจารณาเป็นธรรม มันสรุปรวมความลงไปได้ มันออกไปจากไหน มันออกจากใจ ใจตัวเดียวเป็นเหตุ จับใจตัวนั้นได้แล้วมันรวมเข้ามา เหมือนกับเม็ดข้าว เมล็ดข้าวมันรวมเข้ามา มาอยู่ในหมด รากต้นใบ ไปรวมอยู่ในเดียวหมด เวลามันออกไปมันออกไปจากอันนั้นแหละ จากใจนั่นแหละ ผู้ที่ชำระ ถ้ามีอุบายปัญญา ในขณะที่มันรวมเข้ามาไม่เห็นหรอก ไม่เห็นรากไม่เห็นต้นลำ ไม่รวมหรอกมันรวมมาที่นั่น มันต้องขยายออกไปยังค่อยเห็น มันแตกกิ่งก้านสาขาไป ยังค่อยเห็น มันเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆในขณะมันรวมไม่เห็น เพื่อจะชำระก็ต้องชำระในเวลาที่มันขยายไปนั้น ไม่ใช่ชำระในเวลาที่มันรวม ขึ้นยา ไม่สามารถจะอย่างรู้ทั่วถึงได้ เมื่อมารวมเข้ามาแล้วนั้น พิจารณาของละเอียดไม่ได้ ท่านผู้วิเศษ ท่านผู้เชี่ยวชาญฉลาด ในเมื่อมันรวมเข้ามาแล้ว มันอยู่ในที่เดียวแล้ว สนุก ชำระสาสาง ไม่ต้องไปชำระที่อื่น อยู่ในที่เดียวนั้นหมด โลภก็อยู่นั้นโกรธก็อยู่นั้นหลงก็อยู่นั้นรักก็อยู่นั้นชังก็อยู่นั้น ที่จะชำระก็ชำระในที่นั่นแหละ ให้หมดจดบริสุทธิ์ลงในที่นั่นแหละ แต่เรามันไม่มีปัญญา ฉลาดเพียงพอ จึงต้อง ชำระในเวลาที่มัน เป็นต้นเป็นลำ ตัดมันเสียถอนมันเสีย มันก็ดับได้เหมือนกัน ถอนแล้วลากทิ้งแล้วก็ดับได้เหมือนกัน ถ้าหากว่าถอนไม่ได้ มันจะไปก่ออีกเลย มันจะเป็นเหมือนกับต้นเขา ว่ามันหมดแล้วหมดแล้ว ไม่มีอะไรหรอก แล้วตกถูกดินถูกน้ำเขา งอกออกมา ขยาย เป็นต้นเป็นลำขึ้นมาอีก เวลาเป็นต้นเป็นลำเป็นรวงขึ้นมาแล้วโอ้ยิ่งมากกว่าเก่า เมล็ดเดียวตั้งร้อยร้อยเป็นพัน เมล็ด เหตุนั้นเรา จึงให้มีสติควบคุมตัวนั่นแหละตัวใจนั่นแหละ ไว้ให้แน่นหนา เมื่อมันออกไปก็เรียกว่ามันแตกมันส่งสายไปมาทั้ง ทุกทั้งต่างๆนั้นก็เรียกว่ามันแตก เป็นกิ่งเป็นง่าออกไป เราพิจารณาชำระสาสางด้วยเหตุที่ มันไม่มีที่สิ้นที่สุด มันเป็นโทษทุกข์ทำให้ เวียนว่ายตายเกิดก็ เพราะเหตุนี้แหละ มันไม่สิ้นสุดสักที จนกระทั่ง เห็นโทษทุกข์ของมัน จนเบื่อหน่าย คลายจากความยินดีพอใจนั้น นั่นเรียกว่าชำระ เมื่อมันคลายจากความรักความใคร่ความยินดีทั้งหลายนั้น หมดแล้วมันก็ตั้งอยู่ ตั้งเป็นกลางอยู่ รักษาความเป็นกลางมันไว้ ถ้าหายังมันไม่หมดมันก็ต้องออกไปอีก ออกไปอีกก็ชำระให้เป็นอย่างนั้นแหละอีก อยู่เสมอเสมอ เพราะกิเลสมันหลายชั้น จำเป็นจะต้องชำระมันเสมอ จะต้อง ควบคุมอยู่ทุกเมื่อ อันนี้เราเข้าใจว่า ละเอียดแล้วเราเข้าใจว่า เรารู้แล้ว แต่อีกที่หลังมันยังรู้เข้าไปกว่านั้นอีกละเอียดเข้าไปกว่านั้นอีก มันไม่มีที่มันไม่ สิ้นสุดเพียงแค่นั้น ชำระได้อย่างนี้อยู่เสมอเสมอ ก็จะเป็นคุณประโยชน์ยิ่ง ถ้าหากว่าได้ครั้งหนึ่งแล้ว เราพอแล้วยินดีแล้วพอใจยินดีก็เพียงแค่นั้น เข้าใจว่าบริสุทธิ์หมดจด ที่หลังมัน ไปถูกดินถูกน้ำเขาประสบอารมณ์คือดินน้ำมันถูกดินถูกน้ำคือประสบอารมณ์ อารมณ์ที่ให้โกรธ อารมณ์ที่ให้รัก ให้โกรธให้ยินดีให้ยินร้าย มันจะฟุ้งขึ้นมาอีก ผู้ที่ ทำความเพียรภาวนาต้องพยายามอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา นกเกิดมาไม่ใช่เกิดชาติเดียวนับภพนับชาติไม่ถ้วนเกิดมา มันสะสมกิเลสมามากมาย กิเลสคือกรรม กรรมดีกรรมชั่วเราทำมามากมาย แต่ความดีมันน้อยความชั่วมันมาก เราสังเกตดูในเวลาวันหนึ่งวันหนึ่ง มันคิดอะไรปะ มันคิดจะรวมได้อย่างอธิบายมันนี่มีไหม โดยสมากไม่มี นั่งทำความเพียรว่า ตั้งหลายปีมันก็ไม่รวมให้ มันมีแต่ฟุ้งอยู่เรื่อยไป แสดงว่ากิเลสนั้นหลังมากกว่า สมาธิ เหตุนั้นยังต้องพยายาม วันหนึ่ง ถ้าปีหนึ่งสักหรือ2 ปีได้สักครั้งหนึ่งก็เรียกว่าชำระได้ละครั้งหนึ่ง มันเข้าถึงจุดรวมได้กันนับว่าชำระได้ละ ให้จะค่อยเบาบางไป เราชำระไม่ได้ก็มีที่ ฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลาหาแต่กิเลสในตัวอยู่ตลอดทุกเมื่อ ไม่ใช่ของง่ายๆการทำความเพียรภาวนาไม่ใช่ของง่ายๆ แต่ไม่ใช่ของยากหรือวิสัย ผู้พยายามทำ ต้องสำเร็จวันหนึ่ง ถ้าไม่ เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์หมดจดและพระองค์ไม่สอน แต่ว่าอาศัยการนานช้าหน่อย ถ้าหากว่ามีแต่กรรมชั่ว มีแต่กิเลสล่ำไป ไม่มีเวลาพ้นในสักที แต่ว่าเราต้องการอยากจะได้ความสุขอยากจะพ้นจากทุกข์ อยากจะพ้นจากกิเลสแต่เราสะสมกิเลส ไม่ใช่ชำระกิเลส ทางชำระกิเลสต่างหากเป็นความสุข อะไรการชำระกิเลส การทำทานก็เรียกว่าชนะกิเลสเบาบางแล้วครับ ส่วนนี้ก็เบาบางไป เปลือกตื้นๆนี่ครับ คนที่ทำบุญทำทานเกิดความปลื้มปิติอิ่มอกอิ่มใจความโลภความโกรธก็หายไป อยากความโลภอยากได้มาทำบุญทำทานมากๆแต่ความโกรธมันก็หายไปความยินดีพอใจเลื่อมใสในการทำบุญ เรียกว่า มันเบาบางไปแล้วนะ กิเลสมันละไปแล้ว ตอนนี้ยังหยาบอยู่ เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม แล้วรักษาศีลนะ ละ ความชั่วเสีย ละ ความชั่ว5 ข้อก็ดีความชั่ว8 ข้อเรียกว่าศีล 5 ศีล 8เราชำระได้พิจารณาถึงเรื่องความชำระของเราได้ ศีลข้อนั้นเราก็ละได้ศีลข้อนั้นแล้วก็ ละได้3 4 5 ข้อจนกระทั่ง8 ข้อ 9 ข้อ หรือ10 ข้อ227 ข้อ อันนั้นเราชำระใจของเรา ที่จะให้มาตั้งมั่นอยู่ในศีลไปไม่ใช่ของง่ายๆ เราตั้งมั่นอยู่ในศีลไม่ใช่ของง่าย ที่ของยากที่ทำได้นะที่เราทำได้ เรียกว่าชำระ ความชั่วของเราไป มันก็เชื่อเบาบางไป ทำสมาธิภาวนา สงบเยือกเย็น เห็นความสุข ละความชั่วความเลวสาม ความวุ่นวายได้ มีความสุขอยู่ ขั้นนั้นก็เรียกว่า ชำระกิเลสไปแล้ว ค่อยหมดไปหมดไป ส่วนปัญญาที่จะ ชำระกิเลสก็คือชำระมาที่เบื้องต้นเท่านั้นตัวปัญญา รู้จักทำบุญทำทานสละจาคะเป็น มีความอ้อมอารี รักษามี การเห็น กรรมเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม รักษาศีลห้าศีลแปด อันนั้นตัวปัญญา ทำสมาธิภาวนาให้สงบนิ่งแน่วได้ พิจารณาชำระกิเลสทั้งปวงหมด ละถอนไปโดยลำดับ จนกระทั่งยังเหลือที่จิต นั่นก็เป็นการชำระกิเลสในตัว ปัญญาตรงนั้น หากว่าปัญญาวิปัสสนาแก่กล้า อันที่เรียกว่าปัญญาธรรมดาสามัญทั่วๆไปนั้น ที่ว่ามันนั้น ปัญญาวิปัสสนาแก่กล้าจริงๆนะจัง พิจารณาเรื่องจิตคิดนึกสิ่งใดของหมด มันลงอนิจจังทุกขังอนัตตา เลยไม่มีทางไป หมดทาง ไปไหนมันก็ลงอนิจจังทุกขังอนัตตา ลงเอกคตาธรรมเอกคตาจิตอันเดียวแท้ๆ นั่นก็เรียกว่าชำระ ใจแต่ว่ายังนะ มันยังว่าท่าน สิ้นสุดก่อน เพียงชำระเท่านั้นก็ยังว่าไม่มีที่สิ้นสุดแต่เป็นหนทางแล้วนะ ถูกทางแล้ว ทางที่จะสำเร็จมรรคผลนิพพานก็ทางนี้แหละ คืออนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละ ส่วนนั้นปัญญาส่วนวิเศษนั้นเป็นของเป็นเองหรอก ไม่ใช่ต้องไม่ใครแต่งหรอกมันนั้นเกิดเองเป็นเอง ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยว่าเป็นของอัศจรรย์ด้วยเหตุที่เป็นเองนั่นแหละ เอาละเทศเท่านี้ เราจะ ตัดต้นมันต้องหาเงามันซะก่อน ที่ไปตัดปลายไม่มีที่สิ้นที่สุด ตัดต้นไม้ไปตัดปลายมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกมันงอกออกไปอีก ตัดเงาขุดเงาทุนมันยังค่อยตาย เราต้องค้นหาตัว ใจมันซะก่อน ตัวใจแท้นะมันตรงไหนกัน ใจมันเป็นตัวการ ที่คิดที่นึกส่งไปเรียกว่าจิต มันจิตนี่แหละมันปรุงมันแต่งมันคิดมันนึกมันเป็นเหตุให้เกิดกิเลส มากมายหลายอย่าง มันมีที่สิ้นที่สุด อธิบายมาถึงเรื่อง ความทะเยอทะยานที่ล้นอย่างนั้นล้นอย่างนี้ก็ไม่มีที่สิ้นสุดมันก็ออกไปจากใจนะ จึงค้นหาตัว ได้อธิบายมาหลายครั้งแล้ว ตัวใจคือตัวกลางๆ อยู่ได้ว่ากลาง มันต้องมีสิ สิ่งในปวงมดต้องมีมันต้องมีตัวกลางอันหนึ่ง มีดีมีชั่ว มันก็ต้องมีไม่ดีไม่ชั่ว มีสุขมีทุกข์มันก็ต้องมีสิ่งที่ไม่สุขไม่ทุกข์ มีบาปมีบุญมันก็ต้องมีสิ่งที่ไม่บาปไม่บุญ มันมีคิดไม่นึกมันต้องมีผู้ไม่คิดไม่นึก เราจับตัวนั้นให้ได้ เราจับตัวนั้นได้ก็ ถ้าหากมันไม่ทัน จับเบื้องต้นไม่อยู่ เอาอานาปานุสติ กำหนดไว้ที่ลมหายใจเอาตัวนั้นไว้ตัวกลางๆครับไว้ที่ลมหายใจ หรือเอาตัวกลางๆไว้ที่พุทโธก็ได้ ให้มันอยู่ มันเมื่อมันไม่อยู่กับพุทโธหรืออานาปานสติควบคุมไว้ สติ ที่นึกว่าพุทโธหรืออานาปานสติ มันอยู่ตรงนั้นน่ะ แน่วแน่อยู่กับของอย่างนั้นน่ะอย่างเดียวนั่นน่ะ ไม่ส่งไปส่งมาหน้าหลัง เขานั้นเป็นเครื่องผูก ถ้ายังไม่ทันอยู่ก็นั้นผูกไว้ เครื่องผูกหมด ที่มันเป็นอะไรต่างๆถ้าไม่อยู่เอานั้นน่ะ ผูกไว้ ถ้าหากมันอยู่แน่วแน่แล้ว คราวนี้เราเป็นอิสระ เหนือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงหมด ถ้าไม่อยู่เราไม่เป็นอิสระเป็นทาสของความคิดของนึก ถ้าเป็นอิสระอยู่ของที่แล้ว สบาย อิสระมันต้องสบาย ดีกว่าเป็นทาสของเขา เรากำหนด พุทโธและอานาปานสติให้อยู่ในที่นั้น อยู่ได้นานแต่นานก็ให้อยู่นั่นแหละให้อยู่ไปซะก่อน คนเรามักอยากจะได้อยากได้เร็ว แต่เดี๋ยวก็ดาวนะถึงตรงนั้นก็เอาละ หรือว่ามันอยู่แล้วก็เอาละเลยไม่อยากพิจารณาอีก มันกลับคืนมาของเก่า ของไม่หมดไม่สิ้น มันก็กลับคืนมาของเก่าเลย เราชำระกันจนหมดสิ้น แล้วก็พยายามรักษานั้นไว้ ตั้งสติรักษานั้นอยู่ตลอดเวลา ที่มันรู้ตัวสติ เป็นผู้ควบคุม สัมปชัญญะผู้รู้ตัวรู้เรื่องต่างๆอันนั้นเป็นตัวปัญญา ว่าเราคุมอะไร ว่าเราพิจารณาอะไร จิตมันส่งไป ทางไหน มันไปติดอะไร มันรู้ตัวอยู่นั่นนะอันนั้นตัวปัญญา ตามรู้ตามเห็นนั่นเรียกว่าปัญญา ทำให้มั่นคง สติให้มั่นคงแน่วแน่เต็มที่ สิ่งที่เราปริกรรมอยู่หรือพุทโธก็ดีอานาปานสติหายหมด ยังเหลือแต่สติตัวเดียว สติกับใจตัวเดียว สติปัญญากับใจสั่น สติก็ ออกจากใจปัญญาก็ออกจากใจ รวมว่าเป็นอันเดียวเลยค่ะนี่ ไม่ได้ออกไปข้างนอก สติก็นั่นใจก็นั่น ปัญญาก็นั่น ตัวมาในที่เดียวเลย อย่างนี้แหละเรียกว่า เม็ดข้าวมารวม มันเก็บเอารากเอา ต้นเอาลำมารวมในเม็ดเดียว เมื่อเราขยี้จะให้มันแตกขยี้ให้มัน ทำลายไป มันก็ดับลงในที่นั้น ถ้าไม่ขยี้ไม่ทำลายมันก็จะไปงอกขึ้นไปอีก อ้าวทำภาวนาสมาธิกันได้